สวัสดีครับแอดมินเพจข่าวภูเขียวเพื่อคนชัยภูมิสิพามาชม ตลาดวิถีชีวิตอำเภอภูเขียวนะครับ ซึ่งอากาศหนาวเย็นลงวาง2-3มื้อนี
หนาวหนาวบ่ค้รับ อัน2-3มื้อมาเนี่ย
โอ้ยหนาวกระดอกกระเดือก
โอ้หนาวก็แล้วเนี่ย อากาศเย็นลงเนาะ
เออเย็นลงอีหลีเหรออาทิตย์หน้าเขายังว่าที่หนาวอีก
หนาวหนาวไหมพ่อค้า2-3วันที่ผ่านมาเนี่ย
หนาว
หนาวมาก แต่ก็อุ่น
หนาว
อยู่กับเตา
อยู่กับเตา
แอดมินเพจก็ออกไป ชมตลาดภูเขียว ตลาดเทศบาลตำบลภูเขียวนะครับ ตั้งแต่ตี 3ก็ออกมาเบิ่งแม่ค้าขายของนะครับ ซึ่งเป็นชีวิตประจำวันของวิถีชีวิตไทยภูเขียว จะเอาผักเอามีเอาของต่างๆมาวางขายตามถนนเพื่อให้ชาวบ้านออกมาซื้อจับจ่ายเอาไปขายตามตำบลต่างๆหมู่บ้านต่างๆก็สิมาซื้อผักซื้อของตามถนนเส้นทางหน้าสภ.ภูเขียว เพื่อจะเอาไปขายสู่ชาวบ้าน
2-3มื้อผ่านมานะ มื้อนี้อากาศเป็นไง หนาว
ร้อนๆตอนเช้าค่ะ
ขายดีไหมครับ อากาศเย็นๆที่ผ่านมา2-3วันเนี้ย
ขายดีมากเลยค่ะทำไม่ทันค่ะ ต้องประมาณช่วงตี 4นะคะ คนเยอะมากเลย
มัดผักไงยังมาเศร้าเย็นบ่ โอ้2-3มื้อที่ผ่านมาหนาวหนาวเนาะหนาวคักเนาะ อากาศเย็นๆ2-3มื้อมื้อนี้ขายดีบ่ผักจี
แต่เมื่อนั้นน่ะเพิ่นสั่งไว้หมอสั่งไว้ เดี๋ยวก่อนค่ะเพิ่นเหมาแล้วคุณหมอเหมาเดี๋ยวมารอบหลังนะคะ
ช่วยได้ไหมนะคะ
โอ้
อันนี้ก้อนเท่าไหร่ครับนะ
โซนในตลาดนะครับโซนนี้นะครับโซนกลางในตลาดก็จะมีของขายจับจ่ายซื้อมากมายเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นหมูปิ้งข้าวกีอาหารถุงอาหารสำเร็จ
เพิ่นเหมาเบิดเลยดีครับนะ
ของหวาน ไก่สดของสดผักต่างๆนะครับที่ชาวบ้านจะมาจับจ่ายไปเฮ็ดกับข้าวยามเช้านะครับ
เย็นวะ2-3 มื้อมาเนี่ย
เห็นครับ
อืม
นี่เบิ้งหมูของร้านไก่นะครับแต่งให้หมูแบบนี้เลยครับทีนี้พอไม่เป็นหมูเอได้แบบนี้นะครับ
หนาวบ่ย้ายปีเนี่ย
หนาวก็คือปีจ้ะ
สอง อัน2-3 มื้อที่ผ่านมานี่หนาวอะไรมาเลย
หนาว หนาวหลายอยู่12เลยบอกว่า
อืม
นี่มันหนาวก็ มันหนาวก็หมู่บ้าน
มาขายยังไงครับเนี่ยยามมื้อเช้า
ขายกับข้าวจ้ะขาย พวกหมูพวกหยังนี่จ้ะ
ขายดีไหมครับอากาศเย็นๆ2-3 วันที่ผ่านมา
ขายดีค่ะ
อืม
คนมาฉลองปีใหม่
แอดมินเพจนะครับข่าวภูเขียวเพื่อคนชัยภูมิก็มักออกไปถาม แม่ค้าแม่ขายชาวบ้านในชุมชนพื้นที่ ของเทศบาลตำบลภูเขียวมีความทุกข์ร้อนอีหยังมีปัญหาอีหยังเราจะได้เป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาตรงใดก็ปรึกษาข่าวภูเขียวเพื่อคนชัยภูมิก็สินำเรื่องประสานหน่วยงานต่างๆนะครับก็เพื่อ ให้ชาวบ้านได้อุ่นใจ
5 บาทเลย5 บาทเลย5 ถุงนี้
หนาวหนาวบ่เนี่ยหนาวบ่
นะ
หนาวบ่
พอดีๆนี่ครับบ่หนาวมันไหนดอก
เออเมื่อวานนี้
หวานหนาวหวานน่ะ
อืม
ครับมาทั้งพี่ครับลงของทั้งพี่มันครับ
หนาวไหมหนาวไหมปีนี้ โอ้ ยายหนาววะปีนี้
หนาว
2-3 มื้อที่ผ่านมานี่หนาวอะไรบ่
สามมื้อหนาวยังว่าหลังไฟเนี่ยก่อไฟเนี่ย
อืม หาด้นฟืนแถวนี้ดิมาก็
โอ้ยไปหาจุดขึ้นใหม่หาเขาเนาะ
อืม อากาศเย็นเนาะ
ว่า
อืม
มันยังว่ามันหนาว
มีหมูอยู่ด้วย หัวผัก
ฮะ
มี40 บาท
บ่คือหลาย เฮ็ดวางไหนมันคือคำเทศ
ตามคำจีบ มานะมา40 บาทขายมันไม่ขึ้นอีก ขายเป็นหมู่กัน แต่แล้วมาเล่น
หนาวบ่หนาวบ่ปีเนี่ย
หนาว
อืม
ออกมาหนาวอยู่ในบ้านคือว่าหนาวเถอะ
เอา
มี40 บาทเบิดเลย
เอา ของเจ้าที่เอาโลก หลานผู้ใจจ่ายว่าหันมันหนาวตัวจะไปจะเจ้าเข้าตีซี่ค่อยไป
ที่กันดีที่ล่ะ
หนาวอยู่วันหนาวก็ว่าดังไฟดอก
หนาวรู้แต่ฉันอยู่ในบ้านคือว่าหนาวออกมาแล้วเย็นใจใจ
เขาว่ามืออื่นแห่งหนาวกว่านี้เด้เขาว่า
นี่
ถือว่าตายนี่แต่
<laughs>
เดี๋ยวมีแต่เอาไปวัด
อัน พวกเขาอยู่ข้างนอกยังเลยห่มผ้าพวกอยู่ในคุกมันมีผ้าห่ม
มีเขามีผ้าห่มสามผืนหมดเหรอ
เอาให้แก่คน
ครับ
ว่ามันเขานอนอยู่ซื่อๆกระโดดกระเดนถือว่าซักตาย
หนาวก็ในรังกองไปเหยียบลุ่ม
ของไว้ไว้ ช่องแปดยายก็มักเบิ่งช่องแปด
ใช่ดอกไฟฟืน
ซึ่งกับเอาไม้หักเอาเป็นหลักไม้มุนมุน โหดยาวก็ว่าฟันก็ไหวหามุนมุนหักมะพร้าว
ห่มผ้าดิ
นอนห่มผ้าเนาะพ่อ ว่ากองอันงะอยู่ป่ะ
อืมห่มหลายเท่าละจากผืน
สองแล้ว
สองผืน
ผู้หลานกับสองผู้ยายกับสอง
อืม
มันเย็นมันนี่นอนหลายก็เงี้ยแข้งเงี้ยขาอะป่ะ ตี 3ก็ลุกมามันเย็น เนี่ยคนเคยลุกตี 3
อืม
เคยลุกไปตลาดตี 3ไปบ่ไหวย่างบ่ไหวก็ให้แต่หลานไป ย่างแจ๊ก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 มื้อนี้ก็ไคแน่
ขายผักก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ขายก็พอได้อยู่ได้กิน เนี่ย40ว่ามันก็มีผักบุ้งอยู่นี่ก็ไคแน่ก็ปลูกผัก มีขาย ทำก็บ่ขาย
โอ้สองสามมื้อมื้อนี้หนาวหลายปานใด
ว่ามันหนาว
อันเขาว่า11 13องศามื้อนี้ มื้ออื่นเนี่ยเขาสิว่ามันลดลงอีกเดะน่ะ หนาวเขา ดูแลสุขภาพเด้อ อากาศเย็นหนาวมากไหมยาย
หนาวมาก
อืม ออกมาแต่เช้าเลยต้องมาก่อไฟฝิงติ
ใช่ ออกมาก็ต้องมาก่อไฟผิงมันหนาวจัด หนาวจริงๆ
หนาวบ่หนาวหลายบ่ หนาวหลายบ่
ไอ้เหี้ยกันหนาวสองตัวละ
โอ้
เจ็ดหนึ่ง13เขาว่ามื้ออื่นที่รถอีกวะนะ
อืมลดอีก
ท่านสส
อืม
หนทางจะได้มาบ่แล้วจังเสียแท้
อากาศเย็นสองสามมื้อนี่ขายดีบ่ครับข้าวจี่ ก้อนเท่าไหร่ครับนะ 5 บาท ส่วนมากลูกค้าจะมาซื้อตอนช่วงเวลาเท่าไหร่ครับ
สายๆ นิดนึง
6 โมง
ช่วงนี้สิเงียบ สายๆ ค่อยมีคน
ช่วงสองสามมื้อที่ผ่านมาเนี่ยครับ อากาศหนาวเย็นลงนี่ขายดีบ่ครับ หมูปิ้ง
ครับ ขายดีครับ
ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม้ละ 6 บาท
6 บาท ส่วนมากเขาจะมาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งกันกินเนาะ
ครับ นี่ลูก อันนี้อุณหภูมิเป็นไง เย็นขึ้น ร้านนี่เย็น
นี่ก็สิเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ตั้งแต่ตี 3 จนถึง 6 โมงเช้าของอำเภอภูเขียว ซึ่งอำเภอภูเขียวก็จะมีที่พักผ่อนออกกำลังกาย สวนสาธารณะนะครับ รอบหนองผักปังที่สวยงาม ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเที่ยวชมได้ จอดชมได้ ซึ่งมีหนองผักปังกว้างใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำใช้น้ำกินของไทภูเขียว มาออกกำลังกายด้วย พักผ่อนด้วย ชมวิวบรรยากาศทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ ตอนเช้าๆ ช่วงนี้หน้าหนาวกะสิมีหมอก ซึ่งขึ้นจากไอน้ำ หนองผักปังสวยงามมากนะครับ ถ้าผู้ใดได้มาชมจะประทับใจ ซึ่งรอบๆหนองผักปังก็สิมีโรงแรมต่างๆ คอยให้บริการมาพักมาผ่อน มาเที่ยวอำเภอภูเขียว ซื้อของฝากของต้อน อำเภอภูเขียวไป บ่ว่าสิเป็นหม่ำ เป็นกายศาสตร์ เป็นไส้กรอกต่างๆ ร้านต่างๆ ดังๆ ในภูเขียวกะมีเยอะแยะมากมายนะครับ กะแวะมาชมมาเที่ยวกันได้ที่อำเภอภูเขียว นี่ก็เป็นวิถีชีวิตไทภูเขียวนะครับ ช่วงเช้าๆ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ถ้าจังใดกะแวะมาเที่ยวได้นะครับ โปรดติดตามนะครับ ช่องยูทูบข่าวภูเขียวเพื่อคนชัยภูมินะครับ ถ้าถูกใจกะกดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้แอดมินเพจข่าวภูเขียวเพื่อคนชัยภูมิแน่นะครับ ติดตามกันนะครับ ของอำเภอภูเขียว จะมีเนื้อหาสาระสำคัญต่างๆ มีหม่องท่องเที่ยวอีหยังต่างๆ กะติดตามได้ที่ข่าวภูเขียวเพื่อคนชัยภูมิ เป็นจังใดครับ บรรยากาศอำเภอภูเขียวของเฮา ตลาดเทศบาลตำบลภูเขียวนะครับ ช่วงเช้าๆ ก็สิมีแม่ค้าแม่ขายมาจับจ่าย แล้วก็ชาวบ้านมาจับจ่ายซื้อของ ซื้อปลา ซื้อผัก ซื้อแนวอยู่แนวกินไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่ลูกสู่เต้ากินนะครับ ช่วงเช้าๆ ก็สิเป็นบรรยากาศแบบจังซี่ล่ะครับ บ้านเฮาภูเขียวมันก็ได้ส่ำนี้ล่ะครับ ก็เป็นบรรยากาศเรียบง่ายของไทภูเขียวนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่มีความสุขอบอุ่นสบายใจ ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของไปเพื่อชีวิตประจำวัน เพื่อครอบครัวหาอยู่หากินพอมีรายได้นะครับ ก็บ่ได้สวยหรูมากมาย ก็อยู่กันไป สู้กันไปนะครับ สำหรับไทภูเขียวบ้านเฮา